สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK นะคะ เราแนะนำรถยนต์ราคาเบาๆให้ชมกันนะคะ คันนี้เป็นรถ Toyota soluna นะคะ GLi ท้ายหยดน้ำค่ะ ในรถในปี 2000 นะคะ ราคาคันนี้นะคะ 42,900 บาทค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์เบนซินนะคะ เกียร์ออโต้ โฉมหยดน้ำนะคะทุกท่าน มีแอร์แบ็ก มี ABS ค่ะ พวงมาลัย power นะคะ ขับขี่สบายค่ะ ช่วงล่างดี เลี้ยวสุดไม่มีดังนะคะ ภายในตามนี้เลยค่ะทุกท่าน กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ปรับข้างเป็นไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็นภายในสวยค่ะ เบาะไม่ขาดนะคะ ฟังก์ชันใช้งานได้ครบค่ะ มีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะคะ ภาษีปี 67 เอกสารชุดโอนมีครบเลยค่ะ 42,900 บาทนะคะ สนใจติดต่อดูรถทดลองขับกันก่อนได้นะคะ สอบถามเพิ่มเติม ติดต่อได้โดยตรงเลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เพื่อประโยชน์ของทุกท่านที่สนใจนะคะ แอดมินขอแนะนำให้ไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรงนะคะ เพราะว่าทางเราเองก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ